ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน คือไม่ได้เจอกันนานมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ Nat ก็จะกลับมานะคะ กับการ react เพลงใหม่นะคะของศิลปินใหม่ด้วยเพราะนางไม่เคยร้องเพลงมาก่อนเลยนะคะ กับ Carissa นะในเพลงใหม่ล่าสุดของนางนะคะ ที่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า thank you นะคะ แล้วก็ชื่อไทยก็ขอบคุณนะคะที่กล้า สอนหนู เอาสิ แค่ชื่อเพลงก็แซ่บแล้วอะกับ Carissa นะคะ เราจะมา ดูกันเลยดีกว่าค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ก็คือแบบว่ามีเพลงไทยแบบสนุกๆออกมาเยอะมากๆเลยนะคะ แต่วันนี้Nat ว่างพอดีนะคะ ก็จะมาขอ react เพลงนี้กับขอบคุณนะคะที่กล้าจะสอนหนูจาก Carissa ค่ะ เริ่มค่ะ Carissa นี่ก็ เป็นผู้เข้าประกวด The Face นะคะ ในซีซั่นแรกน่าจะใช่เนาะ พี่เกด mentor
อย่าหาว่าพี่สอนเลยนะ
เฮ้ยดูเราคิดถึง The Face อ่ะ
สวยตายแล้วหรอ
เอ้ย Carissa น่ารักมาก เฟี้ยงแปง
ความสวยพอมีแต่ความแซ่บก็ไม่น้อยความสามารถไม่เท่าไหร่แต่ความมั่นใจเกินร้อยส่วนเรื่องความถนัดก็คงเป็นเรื่องเมามอยบางครั้งก็ปากพล่อยแต่ไม่คิดทำร้ายใครนะว่าเรื่องความรักฉันมาทั้งนั้นและ
เฮ้ยรู้สึกว่าได้อ่ะ ชุดนักเรียนแซ่บเวอร์
หน้าดารีรองเท้าและกระเด็นมารยาทไม่ค่อยมีความเป็นกุลสตรีฉันเก็บไว้ใช้ที่บ้านจ้า ฉันรักแต่ว่าฉันจริงใจไม่เคยยอมไม่ใครมาข่ม
ชุดนักเรียนชอบนะวิดิวหรอ
ที่ดูก็รักเกินไป
เฮ้ยดิวหน้าใหม่ปะ
ใคร
คือปากใสฟอร์เวอร์
ส
ดิ
ยอมรับ
วฟาดอยู่นะ
ไม่ได้
Carissa คือนางมีความแบวว่ามีความเด็กอ่ะ
สิบนิ้วพนมและพร้อมตะโกนออกมา ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู
มันน่าโหนกเหรอ
ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู
เดี๋ยวนะยังงงๆอยู่นะ
ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู
มันเป็นเพลงที่
ขอบคุณนะคะที่กล้าสอน
แปลกดีอ่ะ
เขาบอกว่าฉันไม่ก้าวร้าวฉันแค่ก้าวไปข้างหน้าทำไมฉันไม่ได้ก็อยู่เฉยๆไม่ต้อง
มีปิงปองด้วย
สนใจไม่ว่าสิ่งรู้ว่าสิ่งใดจะไม่มานอนร้องไห้เพราะฉันไม่ใช่ซินเดอเรลล่า
ปิงปองมาแล้วไปอีก ดูเหมือนเป็น คือเหมือนรวมเน็ตไอดอลหลายๆคนเมื่อกี้เหมือนจะเป็นเอ็มหรือเปล่า เอ็ม
ฉันรักแต่ว่าฉันจริงใจไม่เคยยอมไม่ใคร
เหมือนเป็นเพลงที่ไม่ได้ซีเรียสมากเน้นโฆษณาเนาะ
บางทีมันก็เร็วเกินไปเพราะอภัยที่ไม่เหมาะสม
เพราะว่าเห็นการ tie-in หลายๆรอบแล้ว
ยอมรับทุกคำ
costume ก็แน่นมีพลอยหอวังด้วยใช่ไหม
ที่แสนคืนคง สิบนิ้วพนม
เออแม่เกด
ก่อนออก
แม่เกดสวย
ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู
เออมีท่าให้เต้นกลุ่ม
ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู
พี่ป๊อปบอกพี่ป๊อปแครี่บาบาก็มาเหรอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู
อ่าฮะ ก็เลิศอยู
ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู
่ อ่ะฮะถ้าได้แล้ว
ขอบคุณนะคะที่กล้า
โอเคค่ะก็คือ Carissa ก็สวยมีความแบบแบลว่านางยังเด็กอยู่เลยนางน่าจะ20ต้นๆหรือว่าประมาณเนี้ยเนาะ ก็คือ MV ก็คือน่ารักดีนะคะส่วนเพลงก็แบบว่าก็เพราะดีนะคะโอเคค่ะวันนี้นะคะ Nat ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอต่อไปค่ะวันนี้ Nat ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
สอนหนู